อยู่ไหน การถนน ที่การสุขสบาย สุขสบายที่ตาย นั่งลงจ้า นั่งลงจ้านั่งเลย
ผมเลยชุดแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะรูปตัวเองติดด้วยนะเสื้อนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ อ่า ก็ คือ ไม่ต้อง อย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกอ่าวันแรกเนี่ยเหมือนเป็นวันปฐมนิเทศนะครับอ่าวันนี้จะเป็นวันเปิดเทอมจริงละจะมีกิจกรรมให้ร่วมกิจกรรมกันวันนี้เป็นวันแรกจะสนุกสนานไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวลว่าจะมาเอามาสอนวิชาการไม่มีครับแค่สอดแทรกความรู้เล็กๆน้อยๆจากท่านท่านวิทยากรนะครับก็จะเน้นกิจกรรมสนุกสนานการมีส่วนร่วมนะครับอาจจะได้ร้องรำทำเพลงเต้นกันนะครับให้สนุกสนานจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ซึมไม่เศร้านะครับ ก็คาดว่านะครับ รอบหน้าจะมีผู้สนใจเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้เราปิดแค่นี้ก่อนเพราะว่ามีมีสนใจมาเรื่อยๆอยากมาร่วมกิจกรรมบอกว่าไม่ขอชุดไม่ขอเสื้อ ไม่ขออะไรแต่อยากมาร่วมกิจกรรมอันนี้ คือ ต้องขอขอก่อนว่าเอาไว้รอบหน้าเพราะว่าถ้ารับมาปุ๊บไม่ให้ไม่ได้ครับก็ต้องให้นะครับแต่ว่าอยากให้เป็นระบบก็คือ รอบหน้าเราเราคอร์สเนี้ยเราเรากี่กี่รอบนะ อ่าสิบสามเราจะมีเทอมสองเทอมสองเนี่ยเราก็จะเปิดทั้งคน เราก็จะให้สิทธิ์คนเก่าก่อนอ่าถ้าคนเก่าท่านใดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ท่านใหม่ก็เสริมเข้ามานะครับก็ไม่ต้องกลัวครับรับรับหมดทุกคนนะฮะก็ต้องอ่าต้องขอขอบคุณทาง คุณตาคุณยายทุกท่านที่ร่วมโครงการนี้นะครับก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเยอะเนาะก็เลยตั้งเป้าไว้แค่สี่สิบคนนะครับครั้งแรกครั้งแรกก็เลยไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งงบไว้เยอะนะครับ แต่ถ้ามี ถ้าโครงการประสบผลสำเร็จมีความสนใจจากทุกท่านดี โครงการต่อไปหรือว่ารอบต่อไปเราก็จะตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับตั้งงบเพิ่มขึ้นแต่ว่ามีอะไรต่างๆเข้ามาเยอะขึ้นนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางด้านท่านวิทยากรนะครับที่มา สละเวลามาในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับก็วันนี้พบปะไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินเวลาท่านไปเยอะเพราะว่าวันนี้เราจะเริ่มมีกิจกรรมมีเคารพธงชาติด้วยเนาะ ครับผมวันนี้ก็ขอ พบปะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ดึงลงมา ลงมา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
แต่ลงไว้แต่
ที่
เอาสุขสบายดีหรือไรมาดิ สุขสบายดีหรือไร
สุขส
จ้าอยู่ดีจ้าสุขสบายดีเลย เอานั่งลงจ้า นั่งลงจ้า นั่งลงดี สวัสดีไอ้น้องมัน ไอ้คนบอกให้นั่งลงจ้าแล้วค่อยสวัสดี เออเอาใหม่อีกรอบนึง
ด้วยคติธรรม ให้สูงวัยไปเลย
ว่าจะไม่มา ไม่มาไม่มาวันนี้ บอกคือดีแสนห่วงสูงวัย วันนี้จะอยู่อย่างไร สูงวัย จับมือซ้ายขวาจับมือ จับมือซ้ายขวา แล้วก็มาสวัสดี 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 สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าสูงวัยยางโกลน เนี่ย เอาอีก